สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปร้านเช่าชุดราตรีกันค่ะ คือว่าไม่ต้องงงนะคะ แม่ไม่ได้จะไปเช่าชุดราตรีอะไร คือที่ผ่านมาเนี่ยน้องพิมพ์เขาไปงานพรอมมางานพรอมก็คืองานที่เลี้ยงพี่มหกจบใช่ไหมแล้วก็จะต้องเช่าชุดราตรีแบบชุดชุดงานกลางคืนอ่ะ ชุดพรอมอ่ะ ทีเนี้ยก็ไปตะลุตะตะลุยเอ้ยไม่
จะเลิกอะไร
ตะเวนไปตะเวนเช่าหลายร้านไปดูหลายร้านเออไปดูไปลองอะไรเงี้ย ไม่ถูกใจเลยแล้วมันแบบชุดไม่สวยบ้าง
อ่ะ
พนักงานบริการไม่ดีบ้าง
แต่เราจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะ
ไม่ได้ถ่ายแล้วก็ในที่สุดก็ไปเจอร้านนี้ชื่อร้าน Red Carpet นี่มีเสื้ออยู่ข้างหลัง Red Carpet นะคะ ก็คือว่าปรากฏว่าพอไปถึงอ่ะมีเด็กนักเรียนอ่ะมาเช่าเยอะแยะเลย แล้วก็เหมือนว่าชุดอ่ะแบบมันเหมาะกับวัยพอดีเลย แล้วพนักงานก็คือคนที่ร้านบริการดีมากอ่ะแล้วก็แบบ เออขนาดเราไปอ่ะเขาบอกว่าชุดเหลือน้อยแล้วนะ เพราะว่าแบบมันมีคนแบบนักเรียนอ่ะ มาเช่าเอาไปเยอะแล้ว แล้วก็มันมีที่ราวสวยๆเนี่ย ก็คือแบบว่าติดจองกันหมดเพราะเราไปช้าไงแต่ปรากฏว่าก็ยังเหลือชุดสวยๆเพียบเลย คือถ้าเราไปเร็วคือมีโอกาสเลือกเยอะมากแล้วราคาก็ย่อมเยาไม่แพง คือร้านนี้เราไปเช่าแบบเพื่อนน้องพิมพ์เขา search search หายังไงไม่รู้เหมือนอาจจะเป็นแบบชุดที่รุ่นพี่ไปหรืออะไรไม่แน่ใจแล้วเขาก็บอกว่าเออไปร้านนี้พอไปแล้วก็ได้ถูกใจเนี่ยวันนี้ไม่ได้จะไปเช่าอีกอะไรนะคะ คือจะเอาชุดที่เช่ามาแล้วเนี่ยสีแดงข้างหลังเห็นไหมอยู่ในถุงเนี่ยถุงสีแดงชุดสีชุดสีชุดสีเงิน เอาไปคืนจะเอาไปคืนก็เลยแบบไหนๆไปแล้วก็เลยจะไปชี้เป้าแนะนำเพราะว่าเผื่อปีหน้าหรือเด็กๆมีไปงานเลี้ยงงานอะไรเงี้ยก็ก็ลองไปเช่าร้านนี้ ซึ่งแม่ว่ามันด
อย่างงานพร้อมที่ต้องพิมพ์ไปก็มีหลายคนมาเช่าร้านนี้
ี ใช
พี่ๆก็จะรู้เลยไปงานไหนคะงานพรอมของสาธิตเกษตรก็จะรู้
่ เออเขารู้เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวสาธิตเกษตรจะมีงานพรอมวันนี้วันนี้วันเสาร์วันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ย
วันน้องวันนี้อะไรเงี้ย
แล้วเขาก็แนะนำเสร็จสรรพแล้วก็ให้เช่าได้ตั้งห้าวันใช่ป่ะ
และที่สำคัญคือร้านพวกนี้คือเช่าแล้วเนี่ยเขาจะมาวัดตัวมาลองมาปรับแก้
ปรับให้
ปรับนู่นปรับนี่ให้อะไรเงี้ย
อ่าอย่างอย่างของเพื่อนน้องพิมพ์ที่ไปด้วยกันเหมือนไหล่มันมันหลวมไป ป้าป้าคนที่เขาจะมีจักรอยู่ที่ร้านเลยเขาก็ทำแบบเย็บเข้าให้เลยอะนะให้พอดีตัวอะไรแบบเนี้ยคือเขาบอกว่าถ้าถ้าแก้นิดหน่อยหรือแล้วแล้วคิวไม่ยาวเนี่ยเขาก็แก้ให้เลยแต่ถ้าเกิดว่า แก้เยอะอะไรเงี้ยอาจจะต้องกลับมารับวันหลังเออบริการด
บริการดีดีกว่าร้านก่อนหีน้านั้นวันก่อนหน้านั้นเราไปอีกร้านหนึ่งโอ้บริการไม่ดีเลย
เออแย่มากเหมือนแทบจะไล่เราออกจากร้านเพราะอะไรเพราะป้าแต่งตัวไม่ดีไง
ต้องวิ่งหนีกันหมดเลย
นี่ เอามาคืนแล้ว คือตรงเนี้ยนะคะ มันคือถ้ากด Google Map อะก็กดว่า Red Carpet เช่าชุดราตรีหรือเดรสอะไรไม่รู้อะมันประมาณอยู่ลาดพร้าวร้อยยี่สิบแปดอันนี้ไงนี่ไงซอยลาดพร้าวร้อยยี่สิบแปด ก็มาจอดรถตรงเนี้ยมันเป็นลานของตรงเซเว่นอันใหญ่มาก
ใหญ่มากลานจอดรถใหญ่มาก
เป็นลานของเซเว่นเหรอใช่ไหม
อ่ะถือให้มา
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่เป็นไรถือเองได้อ่ะ มันไม่หนักแล้วร้านอยู่ที่ตึกนะมันเป็นเหมือน คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์อะไรไม่รู้แล้วมันอยู่ข้างล่างอ่ะ คือแถวเนี้ย มีร้านเช่าชุดหลายร้านด้วยนอกจาก Red Carpet มันมีร้านอื่นด้วยนะเนี่ย วันที่เรามาวันนั้นน่ะคนเยอะเลยอ่ะเด็กๆเต็มเลยเด็กนักเรียนอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่นอนกลางวันน่าจะไม่มีคนโล่งๆนะ เขาปิดวันจันทร์นะวันจันทร์อย่ามาเอามาคืนอ่ะก็คือเอาชุดมาคืนแล้วคือตอนที่เราเช่าอ่ะ
ค่าเช่าเท่าไหร่ไม่บอกเลยแม่
ค่าเช่าอ่ะหนึ่งพันแล้วก็มีค่าเขาเรียกอะไรประกันอีกหนึ่งพันถ้าเราเอาชุดมาคืนเขาสมบูรณ์ก็คือจะคืนให้หนึ่งพัน
ชุดนี้ อืม
แล้วก็คือสรุปว่าตอนมาจ่ายสองพันใช่ไหมแล้วก็มาคืนได้คืนหนึ่งพัน
ชุดแล้วมีอะไรมงกุฎที่นั่นอยู่ไหนฮะ
มงกุฎอยู่ในเนี้ยนี่ไง มงกุฎอยู่ในถุงค่ะ
ไหนฮะ
นี่ใส่ถุงมาให้เรียบร้อย เอาใส่ไว้ในนี้พร้อมกัน แล้วก็ชุดเยอะมากชุดสวยๆทั้งนั้นเลย นี่พาไปดู ไปดูเอาตรงไหนก่อนดี
ดูนี่ก่อนนะ
ไอ้นี้นะดูดิเห็นไหม วันนั้นมาไม่ไม่เจออันนี้เนาะคือมันแต่ละวันมันไม่เหมือนกันไงว่ามีคนเช่าไปอะไร
ชุดผู้ใหญ่มีไหม
มี
ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ใช่ไหมพวกนี้
ก็น่าจะเราจะใส่ไหมล่ะมันน่าจะดูเด็ก
เด็กเน้นเด็กเหรอ
เออใช่เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
เออชุดนี้ก็สวย
อืมเนี่ยก็คือเขาก็จะแยกเป็นสีสีไว้เนี่ยอยากได้สีไหนก็มาลองดู คือสวยทั้งนั้นเลยดูดิ ดูดิคือชุดเขาสวยแล้วก็ดูสภาพดีแล้วแบบเขามีจักรมีอะไรแบบคอยแก้ไซส์ให้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ accessory นี่คือฟรีนี่ดูดิ
ใช่มันเป็นเซตเขาก็จะมีแบบตุ้มหูด้วยนะคะถ้าอยากจะตุ้มหูวันนั้นน้องพิมก็เอามงกุฎไปแต่ตุ้มหูไม่ได้เอาเพราะว่าของเก่าเขายังถอดไม่ได้มันนอกจากมงกุฎมันก็จะมีเป็นแบบ
ฟรี
ที่คาดผมตอนแรกชอบที่คาดผมผีเสื้อด้วยแต่เอามงกุฎไปแล้วนัดกับเพื่อนใส่ก็เลยแบบ นะแล้วก็จะมีเป็นพวกกิฟต์อันนี้กิฟต์ป่ะ เออเป็นพวกกิฟต์นี่ไง เป็นกิฟต์ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าด้วยกระเป๋าก็มีหลากหลากสีเลย อืม
เดี๋ยวตุ้มหูนิดนึง ตุ้มหูที่แบบคนปกติไม่ซื้อใส่ในชีวิตประจำวันใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นแบบว่าระยะเอ้ยไม่แน่บางคนก็อาจจะใส่ก็ได้ นี่มันเป็นแบบปักเลื่อมดูดิ อันนี้แบบผู้ใหญ่หน่อยก็ใส่ได้มั้งเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
อืม
แต่ร้านนี้วันนั้นที่มามีเด็กทั้งนั้นเลย
เด็กๆนักเรียนเยอะแยะเลย
ส่วนใหญ่นักศึกษานะ
ฟูๆเนี่ย สีแดง <laughs> สีขาว อืม ขออนุญาตนะคะ นี่นะ
อืมประมาณนี้
นี่ชุดนี้ก็สวยป่ะป๊า
อืม
นี่เห็นไหม
เออนี้มีคนเช่าแล้วใช่ไหม
อืม ใช่ตรงนี้จะเป็นคนที่ตรงที่มีคนเช่าแล้วเนี่ยดูดิ
เนี่ยชุดแรกเนี่ยสวยไหมคุณแม่สีฟ้า
สวยมาก
เขาออกออกแนวเด็กๆเนาะ
ค่าเช่านี่คือเป็นแบบราคาเดียวกันหรือเปล่าคะหรือ
ไม่ค่ะ มี
มีหลายราคา
มีหลายราคาค่ะ ถ้าเป็นสั้นก็จะเก้าร้อย พันห้าสอง
อ๋อ อ๋อ โอเค มีหลายราคานะคะ ก็แล้วแต่แบบ
ใช่ค่ะแล้วแต่แบบ
อืม แต่แบบ ส่วนมากจะเป็นแนวแบบเด็กๆหน่อยเนาะ วัยรุ่นหรือเปล่าวะ คนแก่ๆแบบพี่มี
ได้ค่ะได้ทุกได้ทุกแนวมีทุกแนวค่ะมีเป็นงานรับรางวัล
มี <laughs> แต่ว่ารูปร่างเราจะ อ๋อ
ส่วนมากใช่จะเป็นงานรับรางวัลเดินพรมแดงอะไรประมาณนี้
อ๋อ เดินรับรางวัลเดินพรมแดง
อืม
แต่ว่าอย่างรูปร่างพี่มันจะไม่ปกติอย่างเงี้ย จะแก้ให้ได้
ได้ได้ทางร้านแก้ให้เลย
<laughs> เตี้ยๆอ้วนๆ อ๋อ
แล้วก็ใส่รองเท้าเพิ่มมานิดนึงโอเคเลย
อ๋อ ก็สรุปนะคะ ก็มาน้องจะดูแลให้ได้ อุ๊ย ชุดนี้สวย ดูดิ มีหลายแบบมาก นี่นะคะ วันก่อนที่มาก็อย่างที่บอกอ่ะ จะไม่ได้ชุดแบบไม่เห็นอันนี้ เพราะว่าเหมือนกับมันจะหมุนเวียนไปเรื่อยใช่ไหม สวยมาก อันนี้ <laughs> อันนี้จะเป็นสีขาวแบบสั้น แบบสั้นก็น่ารักนะดูดิ
อืม
อืม ดูดิ อันนี้สั้นๆก็เป็นแนวน่ารัก วันนี้น้องพิมพ์ก็ไม่หยิบตัวสั้นนะ แต่ยังไงไม่รู้เขาไปถูกใจตัวยาว อืม เดี๋ยวนะ แอบดูก่อน
แล้วเพื่อนๆเขาใส่สั้นหรือยาวกัน
ก็มีได้ค่ะ มันจะมีขอดูสีดำ เอ๊ะ ตัวนี้สวยนะ วันนั้นน้องพิมพ์ก็หยิบ
อืม
พิมพ์วันที่ไปงานน่ะ ก็มีเพื่อนใส่แบบเดรสสั้นก็มีสีดำอะไรเงี้ย อันนี้ อันนี้
โอเค
อ๋อ วันนั้นเขาหยิบมาเหมือนกัน
นี่ค่ะ
เนี่ย
จะเป็นหน้าสั้นหลังยาว
ใช่ สไตล์นี้
เออก็
เนาะ น่ารัก เก๋ๆ
อืม
โอเค ก็มีเยอะแบบมากเลย ใครสนใจก็มาดู
โอเคไว้ งานพรอมปีหน้าถือว่าใหม่
นั้นพอมปีหน้าเดี๋ยวมาละมาใหม่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ เรียบร้อย คืนชุดเรียบร้อย ได้เงินมาจำคืนมา หนึ่งพัน บาทนะคะ ค่าเช่ามีหลากหลายราคา เขาบอกมีแบบเป็นเป็นตั้งแต่ เก้าร้อย ไปถึงแบบ สองพัน ก็มีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วแต่ชุด ก็ไม่ได้พาดูทุกชุดนะ เพราะว่ามันเยอะมากอะ เยอะแบบเยอะมากๆ แล้วก็ใครอยากจะเช่าก็มาดูเองละกัน แต่ว่าจริงๆมีชุดสวยเยอะจริงๆร้านนี้
บริการดี
บริการดี เออ
น้องเขาหยิบให้ลองเลยได้
ใช่เขาหยิบให้ลองให้ลองที่จนพอใจช่วยแต่งให้ช่วยอะไร โอเคค่ะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย